เจ๊นง
จ้า
เป็นจังไดลับมุกดาหาร
เข้าจักโต เข้าจักโต
มันคืออะไร
อุ้ย จนสั่นจังซี่ล่ะ
เออ
เข้าสามโต
ว้าว
บ่ให้กรี๊ดได้จังใด ผู้ใดสิอดกรี๊ดได้แม่นบ่ เอา
เออ
เขาเจ้าได้เป็นเกือบล้าน 9 แสน
โอ้
บ่เบิ่ง บ่ถืกแต่ผู้บ่มีดวงเท่านั้นล่ะ
เออ
คันผู้ใดเบิ่งนี่ เราซื้อนำน่ะถืกเบิด
ถืกเบิดได้ติเจ๊
ดวงเนาะ อยู่ที่ดวงเนาะ
แม่น
เข้าสามโต
ฟังโซนผุ่นเพิ่นได้เบิดเลยเด้
โอ้
เข้าสามโต เพิ่นให้มา 582
โอ้
คิดเบิ่งซะแหม
วันนี้ได้มาหรือยังมุกดาหารน่ะ
งวดนี้ยังไม่ได้ รอก่อน
วันนี้มีอะไรมาฝาก FC บ้าง
รอก่อน รอก่อน อย่าฟ้าวปากแฮง
เออ
คนสิได้ยินหลาย ก็ยังว่า
โอ้ รอก่อนใช่ไหม
แม่น
เอาพิมพ์รอไว้นะครับ ลับมุกดาหาร
เออ
นะครับ พิมพ์รอไว้เลย
เอาเลขฝันไป 8103
8103
แม่นจ้า
อันนี้คือฝันของเจ๊นง
แม่น